สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูผิงอีกเช่นเคยครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salinee chot .com สำหรับนักเรียนที่อยู่ในคอร์สครูผิงสอนทำภาพแบนเนอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนทำตามภาพตัวอย่างนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็